องุ่นคอนโดครับ องุ่นปลูกไว้ที่ระเบียงบ้านนะครับ สุกแล้วครับ สุกแล้วดูครับ ของจริงนะครับ ไม่ใช่ของปลอม สุกแล้วครับ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับ เดี๋ยวชิมลูกนี้ให้ดู แต่มีเมล็ดครับ พันธุ์นี้มีเมล็ด พันธุ์นี้โอ้หวานอมเปรี้ยวครับ หวานหวานอมเปรี้ยว นี่ครับ เป็นช่อเป็นพวงเลยครับ เดี๋ยวลองชิมพวงนี้ สักหน่อยว่าจะหวานไหม สดๆจากต้นเลยครับ ของแท้นะครับ ไม่ใช่ของปลอมของแท้จริงๆครับเนี่ย หวาน หวานอมเปรี้ยวครับ เดี๋ยววันนี้ต้องเก็บไปกินสักหน่อยครับ เดี๋ยวนกเขาจะมากินหมดก่อน เสียงนกเขามาแจ๊ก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 อยู่นั้นนะครับ อันนี้ก็ปลูกไว้ที่ระเบียงบ้านนะครับ อยู่ดาดฟ้าเลยครับ ปลูกมายังไม่ถึงปีนะครับ ประมาณ10 เดือนครับ ประมาณ10 เดือน11 เดือนนี่แหละ ปลูก ดีมากๆเลยครับ อันนี้สายพันธุ์แลมโบครับ มีเมล็ดครับ สายพันธุ์นี้มีเมล็ด แก่เต็มที่และสุกออกสีเนี่ย ยกนิ้วให้เลย แต่เสียอย่างเดียวมีเมล็ดครับ นี่ครับเมล็ดเล็กๆครับ แต่ก็หวานดีครับ ก็โอเคอยู่นะครับ ปลูกอย่างนี้ ไม่ต้องไปเที่ยวไกลครับ เที่ยวอยู่ที่บ้านพออยู่ดาดฟ้า ดูครับด้านโน้นก็มี นี่ครับตรงนี้ก็มี เดี๋ยวชิมอันนี้อีกสักลูกครับ หวานไหม ครับ ก็หวานหวานดีครับ โอเคอยู่นะครับ นี่ครับพวงนี้ก็ คือปลูกตามธรรมชาตินะครับ ไม่ได้เร่งยาเร่งอะไรใส่ปุ๋ยนิดหน่อยไม่ได้ใส่ยาเลยครับ เดี๋ยวชุดหลังต้องหา ดูศึกษาวิธีปลูกให้ดีกว่านี้หน่อย อันนี้สายพันธุ์แลมโบครับ นี่ครับอยู่ข้างเสาเองครับ องุ่นช่อนี้ก็อยู่ข้างเสา ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ